ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนช่อง ทีมงานมหาเฮงนะคะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ ของวันศุกร์ บรรยากาศตอน โอ้ย สายๆ พี่น้องนะ บ่ายๆ แดดๆ แห้งๆ เอาของหวานมาฝาก เรื่องกล้วยๆ เนาะค่ะเนาะ ฝนตกพี่น้องอยู่งากอง <laughs> บรรยากาศนะคะ ทักทายบ่ายวันศุกร์ที่ 9 เนาะ ศุกร์สัปดาห์ อันนี้ก็ศุกร์เบิดมื้อนี่ เครือนี่ก็ศุกร์เบิดเครือคือกันนะ ศุกร์ที่ 9 เมษายน 2568 ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube มหาเฮงพาม่วน เพจ ทาง Facebook นะคะ Facebook นี่เป็นสะออนอีสานเนาะ ของทีมงานมหาเฮงเนาะค่ะเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่อง แล้วก็วันนี้จะพามาตามแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ จะสรุปให้เลยสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ เจี๊ยบ 165 จะสรุปให้เลยนะคะ สรุปแนวทางลาวเด็ดๆ ฝาก FC เฮา ใครตามของใครมีบ่หลายเจ้าดอกพี่น้องนะคะ น้อยๆ คู่น้อยๆ หางเอามาแขนๆ จันทร์พุธศุกร์ติดตามได้นะคะ บางวันก็อาจจะไม่ได้ลง บางวันก็อาจจะมี ดังนั้นอย่าพลาดนะคะ ของเซียนขุนไก่ ของเซียนขุนไก่ก็ โอ้ สามตัวแตกนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นเดี๋ยวคลิปนี้เจี๊ยบ 165 จะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอา เดี๋ยวไปติดตามแนวทางนำกันค่ะ เอาขุนไก่ก่อนเพื่อนเลยนะคะ ขุนไก่นี่เพิ่นเข้าทั้ง 44 44 แล้วก็ 62 นะคะ ผู้ใดที่จะติดตามเนาะ ขุนไก่เพิ่นเข้า 62 แล้วก็ก่อนหน้านั้นเข้า 44 นะคะ อันนี้เข้า 62 แล้วก็สำหรับวันพุธที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ เซียนขุนไกร เซียนขุนไกรนะคะ เซียนขุนไก่เข้าสามตัวพี่น้อง ออก 0827 นะ 0827 นี่ เซียนขุนไกรตัวเดียว 8 ผู้ใดที่บ่ได้เห็นคลิป ผู้ใดที่ติดตามอยู่จับคู่นี่ เพิ่นเข้าตัวสลับ นี่พี่น้อง เซียนขุนไกรนะคะ คลิปนี้เจี๊ยบ 165 ก็ตามมาให้แล้วนะคะ สำหรับใครที่ติดตามอยู่ อ่ะ มาเบิ่งนำกัน สำหรับของเซียนขุนไกรนะคะ ของเซียนขุนไกร เดี๋ยวเซียนขุนไกรนะคะ ไปเปิดประตูสิ คู่นะคะ โอ้ ดีใจหลายพี่น้อง มาดูเซียนขุนไกรนะคะ เซียนขุนไกรนะคะ แนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์นี่นะคะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวๆ เพราะว่ามันจะได้ จะได้ชัดนะคะ ตัววิ่งเพิ่นให้มาสองคู่พี่น้อง สองชุด 0 กับ 6 นะคะ 0 กับ 6 นะคะ ตัววิ่ง 0 กับ 6 จับคู่ 40 69 ให้ว่าสามคู่เน้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสามคู่เน้นๆ นะคะ อีกคู่หนึ่ง 00 นะ ที่เป็นคู่เน้นนะคะ มี 0 มี 6 นะ เพิ่นบ่ได้เด่นคู่ใด บางวันก็มาวิ่งตัวเดียว บางวันก็มาวิ่งสองตัว ถ้าใครไม่อยากพลาด ลองดูนะคะว่าวันศุกร์นี้ตัววิ่งจะไปต่อไหมนะคะ มื้อนี้เพิ่นให้มาสองตัวพี่น้อง สำหรับตัวแล่นว่าซั่นเถาะ เอ้า นะ จับคู่ 40 69 00 อันนี้คือคู่เน้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือคู่เน้นนะคะ ส่วนนี่พี่น้อง คู่รอง 23 72 72 สิมาอีกบ่พี่น้อง 72 จะมาอีกไหมนะคะ จะมาอีกไหมสำหรับ 72 แล้วก็อีกคู่หนึ่ง 73 ชุดสามตัว 069 แล้วก็ 369 นะคะ 069 แล้วก็ 369 อ้าว แคปภาพนะคะเนาะ สำหรับเซียนขุนไก่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีโชคมีหมานนำกันนะ ใครที่มีโชค ก็อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงเพิ่นเนาะ เน้นๆ นะคะ อันนี้เจี๊ยบ 165 เน้นให้นะคะ 40 69 00 อันนี้คู่รองนะคะ คู่รอง 23 72 73 หรือว่าผู้ใด โอ้ ข่อยมักชุดรองดอกแอดเจี๊ยบกะพิจารณาเอานะ นะ บอกง่ายๆ เพิ่นเน้นคักๆ กะนี่พี่น้อง ผู้ใดงบหน่อยงวกหน้างวกหลัง เอ้า จับคู่เดียวนะคะ นะ จับคู่เดียว 069 นะคะ เซียนขุนไกรเด้อพี่น้องเด้อ มา ไปต่อนะคะ ไปต่อ ไปต่อเลยนะคะ ไปต่อแบบด่วนๆ มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
ปู่โลงโม่พี่น้อง นานๆ มาทีนะคะ นานๆ มาที ปู่โลงโม่นะคะ ทีมงานเดินทางไปถ่ายทำ ฮอดหม่องฮอดบ่อนพุ้นละพี่น้อง วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ มื้อนั้น 67 97 เข้าเต็มๆ เลย สำหรับปู่โลงโม่ได้มาแล้วพี่น้อง 93 กับ 94 93 กับ 94 ไม่มีสามตัวใช่ไหม มหาเฮง ปู่โลงโม่เนี่ย
ไม่มี
ว่ามีสามตัวพี่น้องนะ ใครอยากได้สามตัวก็จับเป็น 693 694 แบบนี้ก็ได้ เอาพิจารณาเอาพี่น้องนะ คู่รองอันเป็นกลับให้ 93 กับ 94 93 กับ 94 ปู่โลงโม่ บ่หลายพี่น้อง บ่หลาย เน้นๆ นะ แขนๆ แคปกันหรือยัง ไปต่อพี่น้อง ไปต่อนะ ไปต่อนะ สำหรับลาวทีเด็ดวันนี้มีไหม ไม่ ลาวอะไรนะ ลาวมักคักนะ
16
16 เหรอ โอ้ ชนกันครับ ลาวที่เด็ด เม็ดเดียวเหรอ ของลาว เดี๋ยวลาวมักคักจะเขียนให้อีกท้ายคลิปนะฮะ เอาลาวที่เด็ดพี่น้อง 74 75 16 19 สี่คู่นะ สี่คู่ บรรยากาศ อู้หู นี่กินก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศตอนเย็นพี่น้อง 74 75 16 61 ไปกลับด้วยนะคะ สี่คู่ อันนี้ลาวทีเด็ด พี่น้อง ไปกลับนำ สี่คู่ ผู้ใดติดตามลาวทีเด็ดนะ
16 76
โอ้ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวช่วงท้ายนะ ไปแคปภาพลาวทีเด็ด ใครรอลาวมักคักมาแล้ว ลาวมักคักอยู่ช่วงท้ายพี่น้อง ไปต่อนะฮะ ไปต่อมื้อนี้ อันนี้ของฝากของยายเจี๊ยบ เม็ดเดียวนะฮะ เม็ดเดียวเลยนะฮะ กินเลย บักหลาก็กินเลย น้องใจก็กินเลยลูก ตามสบายนะคะ อันนี้ลาวของฝาก ฝันคักๆ พี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝันคัก ฝันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นบ้านเลขที่นะ แต่ว่าบ่ได้ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ดอก แต่มันคล้ายเคียงกันนะ เจี๊ยบ 165 ก็เลยมัก คิดมักพี่น้องนะ ลาวของฝากนี่เป็นของเจี๊ยบ 165 นะ ของเจี๊ยบ 165 เด้อพี่น้องเด้อ นะ ฟันเม็ดเดียวไปกลับเลยพี่น้อง หมุนแปดตลบนะ หมุนแปดตลบนะ 254 452 524 เน้นๆ เลยพี่น้องนะ ใครจะตามเจี๊ยบ 165 หรือว่าลาวของฝาก เม็ดเดียว ใครจะตัดก็ตัดอยู่ในนี่แหละพี่น้องนะคะ คิดว่ามั่นใจนะ แอดคิดว่ามักคักพี่น้องนะ จนสะเดือด อ้าว 2544 52 524 อะไรพวกนี้ ประมาณนี้พี่น้องตัดเอานะ เน้นๆ แข็งๆ เค็งๆ พี่น้อง แคปภาพ ใครจะตามนะคะ เป็นแนวทางเด็ดๆ บ่หลายพี่น้องสำหรับของทีมงาน แต่ว่าใครจะชอบเหมือนของใครก็พิจารณาเอา สิตามของลาวของฝากก็มีแค่นี้พี่น้องนะ ใครชอบ อู้ ข่อยมักนำลาวของฝากดอกว่าซั่น มักนำเจี๊ยบ 165 ก็คือ 254 พี่น้อง มา ไปต่อแบบด่วนๆ นะคะ เพราะว่าจะจบคลิปแล้ว อันนี้บันลาวบังเอิญว่าซั่น ของทีมงานมหาเฮงเดินทางไปถ่ายทำ พ่อ เพิ่นเอิ้นอิหยัง ตะขาบเหรอ อะไรนะ ตัวตะขาบเหรอคะ ที่มันไต่ มีเยอะ 5361 แล้วมหาเฮง กิ้งกือ พ่อกิ้งกือพี่น้อง มีสี่ตัว ตัวสุดท้ายแล่นบ่หยุด ใครจะเอา <laughs> ตัวสุดท้ายวิ่งอยู่ข้างรถมหาเฮงเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นลาวบังเอิญ พอดีเปิดไปเห็นคลิปพอดีนะ 5361 เน้นๆ เลยนะคะ ผู้ใดมักก็จะไปตรงกันกับ 61 นี่ก็จะไปชนกันกับลาวที่เด็ดพี่น้อง 1661 นะคะ เอาแคปภาพ 5361 สุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายก็จะของลาวมักคัก มหาเฮงจะฟันตัวไหนนะคะ ลาวมักคักเป็นของมหาเฮง พี่จบคลิปแล้วพี่น้อง ลาวมักคักพี่น้อง ฮ้อนๆ พี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเที่ยงพี่น้อง <laughs> วันนี้ นี่วันพืชเหรอ 9/568 มาคักฟันตัวไหนนะมหาเฮง เน้น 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 หนักหนัก คือกันมหาเฮง 16 76 เหรอ เป็นว่าได้มาจังซี่แหละพี่น้อง แล้วแต่สิเฮ็ด <laughs> นะ แล้วแต่พิจารณาดู ผู้ใดงบหน่อย จับใส่กันก็ได้พี่น้อง เอาใส่กันจังไดก็แล้วแต่พิจารณามึง ถืกใจบ่นะ เพราะว่าแต่ละชุดมีแต่ตัวน้อยๆ เท่านั้น ใครจะตามของใคร ให้เฮงให้ปัง แต่ว่า 16 วันนี้ชนกันหลาย หลายหม่อง
ตัวก็ 416
เอา 416 แม่นอยู่ 416 นะคะ เม็ดเดียว เอามาฝากพี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ไลค์ ทุกๆ แชร์ ทุกๆ คอมเมนต์เลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ